เวียดนามจ๋า ManSuang มาแล้วจ้า
Enjoy watching ManSuang.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามครับ ก็กำลังเตรียมตัวครับ ไปที่งาน ManSuang Exclusive Fan Screening ครับ อยู่ที่โฮจิมินห์เช่นเคยครับ ครั้งนี้เป็นรอบที่ 2 ที่มา ครั้งที่แล้วมาคอนเสิร์ตใช่ไหมแต่ครั้งนี้มากับ ManSuang ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม พี่เคยมาเวียดนามก่อนหน้านี้ 2 ครั้งใช่ไหมก็ทุกครั้งมาต้องกินกาแฟที่เวียดนาม เพราะเวียดนามจริงขึ้นชื่อเรื่องกาแฟ ร้านกาแฟเยอะ ตัวเมล็ดกาแฟต่างๆเขาเยอะเงี้ยครับ แต่ว่ามันจะมีกาแฟหนึ่งที่เหมือนที่เมืองไทยหากินยาก หรืออาจจะไม่มีพี่ไม่แน่ใจคือกาแฟเขาเรียกกาแฟไข่ มันจะเป็นคล้ายๆกาแฟแล้วมันจะมีคล้ายๆคัสตาร์ดไข่ครับโรยอยู่ข้างบน
ขอโทษครับทุกคน
ถูกไหม
เดี๋ยวขอไดร์ผมแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะแห้งซะก่อน
นั่นแหละประมาณนั้นเนี่ยได้เลยได้เลยเพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวอยู่ครับเตรียมตัวจะไปงานก็ธรรมชาติธรรมชาติ
มันจะแห้งแล้ว
แต่ว่าถ้าใครมาเวียดนามมันมีหลายอย่างที่ต้องทำเช่นอาหารเวียดนาม เช่นมาเที่ยวสถานที่ต่างๆ แต่หนึ่งในนั้นคือกาแฟ พี่ว่าเวียดนามเป็นที่ที่หนึ่งที่กาแฟขึ้นชื่อมาก แล้วครั้งที่แล้วมากับคอนเสิร์ตก็ไปกินร้านกาแฟโอ้โหกาแฟอร่อยอร่อยทุกเมนูตัวร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารสิต้องบอกว่าร้านคาเฟ่ที่เขาทำเองก็ทำดี ตัว slow bar เขาเองก็คือเราไม่ได้ชอบคาเฟ่ขนาดนั้น แต่ในฐานะที่เราไปนานๆทีกินเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำดีว่ะ ตัวกาแฟเองตัววิธีการเสิร์ฟตัวบรรยากาศร้านทุกอย่างเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้จะได้ไปร้านกาแฟหรือเปล่า ทริปนี้มา3 วัน 2 คืน ก็เดี๋ยวลองดูครับ
เตรียมตัวเสร็จแล้วครับ พร้อมกับการไป fan screening ManSuang ที่เวียดนามโฮจิมินห์ซึ่งครั้งนี้กลับมาอีกรอบ ครั้งก่อนมีโอกาสได้มาเจอแฟนๆเวียดนาม มาเล่นคอนเสิร์ตนิดหน่อย และครั้งนี้ดีใจมากที่ได้มาหาแฟนๆที่เฝ้ารอ ManSuang ซึ่งพวกเราก็เฝ้ารอที่จะเจอแฟนๆที่รักแมนสรวงเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแฟนๆจะสายตาพวกเขาจะเป็นยังไง เพราะเราก็อยากเจอพวกเขามากๆเหมือนกัน แบบว่าเป็นหนึ่งเมืองที่อยากมาที่สุดในชีวิต รู้สึกว่าแบบอาหารอร่อย คนน่ารัก แล้วเมืองก็น่ารักมากๆ เดี๋ยวรอดูครับ เป็นยังไง
Welcome ManSuang and Mai to Vietnam. It is so great to welcome ManSuang and Mai Apo in Vietnam. And we hope that ManSuang will have a great success. And I hope that Mai Apo will achieve success in every decisions in the future. Thank you. <laughs>
Xin chào. Thank you, Mai Apo, for coming to Vietnam again. Second time. We actually very excited when you come here for the second time, especially with the movie ManSuang. We hope that this movie will become a big success, not only in here in Vietnam, but also internationally, especially in Cannes, in Paris. Okay, I wish you a big success. Thank you. Bye bye.
How do you feel?
Excited and oh, very happy, yeah. <laughs> She think it's very beauty and gorgeous, yeah.
I mean, like, even though I haven't watched movie yet, but I think that they are very good actors, and with them coming to Vietnam to like advertise the movie, it's a very good chance for the fan to interact with them. So I think it's a really good one.
We love Mai Apo!
Amazing. So I followed them from Bangkok to Vietnam. I'm actually from Singapore. So I'm so glad they're traveling Southeast Asia. I just want to go all over to just follow them and watch them perform. I caught it 4 to 5 times in Bangkok, but it's not available in Singapore. That's why I'm back in Vietnam to watch it. It's great. So I know a lot of people are talking about how Apo is trained for dance and everything. It only took him 8 months. And same for Mai in terms of the tapon. It's really amazing. And I mean, the crew and the cast, the production, color grading, the film itself, the scripting, crewing, everybody's just amazing. And I think it really shows that Be On Cloud has a flavor of its own when they do their productions. And I can't wait to see more.
Well, I really excited to watch this movie in Vietnam. To me, I think the plot be interesting because I see the trailer is really amazing and make me really curious about what will happen to Mai Apo in the movie.
Hope he comes to Singapore.
2, 1.
Thank you. We love you, Vietnam. เนี่ยเห็นแล้วก็สดใสเลยอยากเข้าไป
ระหว่างที่น้องๆพี่ๆเขาออกไปกินข้าวไปซื้อกาแฟข้างนอกกัน ผมก็เลือกที่จะนี่ครับมาชิลรอบๆโรงแรม แล้วก็มาดูวิว บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรม แล้วก็ที่สำคัญ เดี๋ยวแวบไปชิมค็อกเทลดูว่าค็อกเทลที่นี่จะอร่อยไหม เพราะว่าตั้งแต่มาที่นี่ผมแอบเหลือบไปเห็นร้านค็อกเทลแล้วมันน่านั่งมาก เห็นเมนูที่มันติดข้างร้านมันก็ น่าโดนมาก แต่ตอนนี้มีโอกาสแค่นี้ที่โรงแรม ผมไปชิมแล้วครับ แล้วเจอกัน
เพิ่งไปกินที่ไทยก่อนมาของเบื้องยวน ที่นี่ก็ดูเป็นแบบดูเป็นอีกแบบหนึ่งว่าแบบเป็นของคาวน่าสนใจใหญ่มากดูดิ ใหญ่มากจริง เฮ้ย มันมีความเผ็ดของพริกไทยด้วยอร่อยเป็นคนชอบพริกไทยมากเขาใส่พริกไทยในซุปเหมือนแบบเป็นซุปพริกไทย สวัสดีค่ะ กำลังพยายามอ่านอยู่ 안녕하세요 こんにちは Bonjour สวัสดีค่ะ เก่งไหมอ่านได้ไหนภาษา
คำถามคือจะกินน้ำจิ้มยังไงดีเนี่ยจริงๆมีค็อกเทลมาอีกครับ รอค็อกเทล
นี่คือกาแฟไข่เวียดนามที่เลือกเฟรมนี้เพราะว่าให้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ อร่อยมาก เวอร์ปะ อร่อยจริงอร่อยจริงเหมือนกินขนมอะ
แล้วสรุปกินกาแฟหรือกินขนม
อร่อยรู้สึกเหมือนอยู่กับธรรมชาติ ดู background สิ อร่อย กินกี่ทีก็รู้สึกว่าแบบอร่อยจนแบบย้วยนวยไปหมด มาเวียดนามแต่ละครั้งก็รู้สึกดีทุกครั้งแฟนๆน่ารัก คนน่ารัก แล้วก็อาหารอร่อย เมืองน่ารักมาก
นี่เดือนอะไรวะนี่เดือนกันยา
เป็นช่วงเวลาที่แบบสดชื่น หอมๆฝนตก กลิ่นอากาศแบบหอมๆ ดีมากๆและที่สำคัญมากับ ManSuang คือดีใจที่แบบว่าคนเวียดนามจะได้ ดูศิลปะไทยอ่ะโดยเฉพาะการรำอ่ะที่แบบไม่ใช่หนังผีกับหนังตลกแล้วโว้ยแบบว่าเป็นศิลปะที่สวยงามนะอะไรเงี้ย อร่อยยิ่งคนยิ่งอร่อยอยากกลับมาอีกอยากไป ฮาลองเบย์แล้วก็ ดานังไปทั้งภาคเหนือภาคใต้ของเวียดนาม
เวียดนามจ๋า ManSuang มาแล้วจ้า